ผู้สูงอายุท่านไหนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไว้กับโครงการไทยร่วมใจ และเลือกศูนย์การค้า Samyan Mitrtown เป็นจุดรับบริการ สามารถแสดงหลักฐานการลงทะเบียน พร้อมบัตรประชาชนได้ที่บริเวณชั้น G หน้าร้าน C ASEAN เพื่อรับการตรวจสอบสิทธิลงทะเบียน และรับ QR Code สำหรับการเดินทางขึ้นไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนชั้น 5 โดยสามารถใช้บันไดเลื่อนจากชั้น G ขึ้นไปได้เลยค่ะ แต่สำหรับผู้สูงอายุท่านไหนที่ต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิด โดยอนุญาตให้มีผู้ติดตามได้หนึ่งท่าน และสามารถใช้บริการลิฟต์ฝั่ง South ขึ้นไปยังศูนย์ฉีดวัคซีนชั้น 5 ได้ค่ะ หลังจากขึ้นไปถึงศูนย์ฉีดวัคซีนแล้ว นำ QR Code แสดงต่อเจ้าหน้าที่และเข้ารับบริการได้เลยค่ะ